Audio Jungle.
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1ตั้งอยู่เลขที่ 8/6 หมู่ 12 ถนนเฉลิมพระเกียรติ ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี บริหารงานโดย ดร.เฉลิมชน รักลีลาวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1จัดการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียน 4 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอท่าม่วง อำเภอด่านมะขามเตี้ย และอำเภอศรีสวัสดิ์ ข้อมูลพื้นฐานณวันที่ 10 มิถุนายน 2567 มีสถานศึกษาของรัฐจำนวน 133 แห่ง และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวจำนวน 5 ครอบครัว เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 95 แห่ง และระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 38 แห่ง จำแนกเป็นโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 61 แห่ง โรงเรียนขนาดกลางจำนวน 69 แห่ง โรงเรียนขนาดใหญ่จำนวน 2 แห่ง และโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษจำนวน 1 แห่ง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 21,837 คน แบ่งเป็นระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 4,359 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 14,848 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 2,630 คน มีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารวม 73 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 1 คน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 3 คน ศึกษานิเทศจำนวน 19 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 37 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 4 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 7 คน และพนักงานราชการจำนวน 2 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดรวม 1,821 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 118 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 19 คน ข้าราชการครูจำนวน 1,356 คน พนักงานราชการจำนวน 38 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 50 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 27 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 213 คน โรงเรียนประเภทต่างๆในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารจำนวน 18 แห่ง โรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพจำนวน 4 แห่ง โรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจำนวน 19 แห่ง โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจำนวน 3 แห่ง โรงเรียนที่มีนักเรียนพักนอนประจำจำนวน 3 แห่ง และโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนไม่เกิน 60 คนจำนวน 23 แห่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 ขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุข และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข สู่การปฏิบัติด้วยรูปแบบอัปเดตโมเดลและ 9 Step สู่การยกระดับคุณภาพการศึกษา ภายใต้เงื่อนไขความสำเร็จ 3 ทำ 4 เต็ม เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้บรรลุตามวิสัยทัศน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 เป็นองค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 มีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 เป็นหนึ่งใน 30 เขตพื้นที่การศึกษา ที่มีผลการประเมินอยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม โล่รางวัล องค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ รางวัลเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และครู และรางวัลครูผู้สอนดีเด่น จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ผลการดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ การออกแบบเทคโนโลยีและสเต็มศึกษา และโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ตามแนวทางพหุปัญญาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลระดับชาติ ในการจัดงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จำนวน 9 รายการดังนี้ 1. รางวัลผลงานดีเด่นด้าน Coding Coding Achievement Award ครั้งที่ 2 นายพนภาคผิวเกลี้ยง ได้รับรางวัลศึกษานิเทศดีเด่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ว่าที่ร้อยตรีกฤษดากรผาสุข ครูโรงเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ย ได้รับรางวัลครูที่มีผลงานดีเด่นประเภท Plug Coding ระดับประถมศึกษา นางสาวสุพรรณีใจตรง ครูโรงเรียนวัดศรีสุวรรณาราม ได้รับรางวัลครูที่มีผลงานดีเด่นประเภท Unplug Coding ระดับประถมศึกษา นายชินภัทรคุ้มญาติ ครูโรงเรียนบ้านพุเลียบ ได้รับรางวัลครูที่มีผลงานดีเด่นประเภท Plug Coding ระดับมัธยมศึกษา นางแสงแขบุญรอดดวง ครูโรงเรียนบ้านบนเขาแก่งเรียง ได้รับรางวัลครูที่มีผลงานดีเด่นประเภท Unplug Coding ระดับมัธยมศึกษา รางวัลโรงเรียนต้นแบบด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนตชด.บ้านประตูด่าน ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โรงเรียนวัดพุน้อย ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชิงรุก และโรงเรียนต้นแบบการออกแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพหุปัญญา โรงเรียนบ้านหนองหิน ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้สตรีม ตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG และในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 มีโรงเรียนในสังกัด ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ Coding พัฒนาคุณภาพชีวิต Coding for Better Life ของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล จำนวน 45 แห่ง เป็นอันดับหนึ่งของภาคกลาง